สวัสดีค่ะ เซลโบค่ะ บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ และวันนี้เช่นเคยนะคะ โบก็มีรถสวยๆเข้าใหม่นะคะ และคันนี้เป็น Eco Car ค่ะ รุ่นปี 2013 นะคะ ปีใหม่มาก ราคาถูกมากค่ะ แน่นอนนะคะ พอมาเจอหน้าโบจะต้องเป็นรถที่ใหม่เข้าใหม่ สวย ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ และราคาประหยัดสบายกระเป๋าค่ะ Nissan almera 1.2e รุ่นปี 2013 คันนี้นะคะ มาพร้อมกับสีขาวสีเดิมทั้งคันนะคะ ย้ำว่าเดิมทั้งคันจริงๆนะคะ หน้าเดิมหลังเดิมนะคะ เพราะที่นี่นะคะ คัดสรรรถมาให้คุณลูกค้าแล้วเป็นอย่างดีนะคะ จะต้องไม่มีรถที่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ยังไม่ผ่านการทำสีใดๆสักจุดเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นภายในเป็นเบาะผ้านะคะ พวงมาลัย power นะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ปรับกระจกขึ้นลงไฟฟ้ามาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยมากๆค่ะ ผ่านการใช้งานมาน้อยนิดนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานมาเพียง 90,000 กิโลเท่านั้นค่ะ คันนี้สามารถพับหูกระจกมองข้างได้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า ใครที่ชอบแบบสบายๆนะคะ ปรับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าทุกอย่างคือไฟฟ้าหมดเลยนะคะ แต่ว่าราคาถูกมากๆ ยังไงโบขออุบราคาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมที่เครื่องยนต์คันนี้กันค่ะ Nissan almera 1.2e นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,200 cc นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Eco Car ที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถรุ่นปี 2013 นะคะ ฝากระโปรงนะคะยังมีแผ่นสติกเกอร์ แผ่นมอก.ครบทุกอย่างนะคะ และคันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 239,000 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะขับฟรี 60 วันค่ะ และคันนี้นะคะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง แถมไปฟรีๆ เป็นบริการหลังการขายให้คุณลูกค้าค่ะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงของเรานะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ยางรั่วน้ำมันหมดลืมกุญแจ สามารถโทรแจ้งเข้ามาให้ไปช่วยเหลือได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 239,000 บาทค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่างวดเพียง 4,000 นิด ๆ เท่านั้นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการราคาถูกออกง่าย ค่างวดสบาย ๆ นะคะ และประหยัดน้ำมันกันสุด ๆ นะคะ ต้องคันนี้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพเกษตรกร ค้าขายพนักงานบริษัทนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เอกสารที่ใช้ก็จะมีเพียงทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ ถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทเพียงคุณแนบหนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนมาแค่นั้นก็พอเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ อนุมัติได้รับรถภายใน 3 วันทำการเท่านั้นค่ะ และวันนี้นะคะโบและ Nissan almera 1.2e คันนี้นะคะ ขอลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในรีวิวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ